ในส่วนภูมิภาคเรียกว่ากองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัด แบ่งส่วนราชการออกเป็น หนึ่ง ฝ่ายอำนวยการโดยมีปลัดจังหวัดเป็นหัวหน้าฝ่ายอำนวยการกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัด สอง ฝ่ายปฏิบัติการโดยมีหน่วยปฏิบัติได้แก่กองร้อยบังคับการและบริการกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดและกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอ ภารกิจหลักของกองอาสารักษาดินแดนกองอาสารักษาดินแดนปฏิบัติภารกิจตามพระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด มาตรา สิบหก และขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยอย่างเข้มแข็งและจริงจังในการปกป้องและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ การรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม การรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ บรรเทาภัยที่เกิดจากธรรมชาติและข้าศึก การป้องกันปราบปรามบำบัดและฟื้นฟูผู้เสพยาเสพติด การแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนและการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า การตั้งด่านตรวจจุดสกัดดูแลการเดินทางข้ามพื้นที่จังหวัดและภายในจังหวัด ตลอด หกสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมากองอาสารักษาดินแดนยังคงมุ่งมั่นในการปฏิบัติภารกิจรับใช้สังคมและประเทศชาติให้มีความสงบสุขเพื่อให้ประชาชนทุกข์น้อยลงสุขมากขึ้น หกสิบเจ็ด ปีกองอาสารักษาดินแดน